ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรครับจัดการประชุมวิชาการในหัวข้อเสียงแห่งชาติพันธุ์ในโลกเสรีนิยมใหม่เพื่อทำความเข้าใจความคิดของคนในแต่ละรุ่นที่มีต่ออัตลักษณ์และวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ดร.นฤพล ด้วงวิเศษนักวิชาการศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรกล่าวว่าการประชุมวิชาการทางมนุษยวิทยาหัวข้อเสียงแห่งชาติพันธุ์ในโลกเสรีนิยมใหม่หวังเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนของสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการผลประโยชน์เพื่อลดความขัดแย้งและเพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์การติดต่อเชื่อมโยงของกลุ่มชาติพันธุ์ข้ามพรมแดนภายใต้บริบทใหม่ทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่เปิดกว้างขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายข้ามชาติทางวัฒนธรรมศาสนาการค้าและเครือญาติที่มีรูปแบบและเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ติดต่อกับคนต่างกลุ่มและคนกลุ่มเดียวกันในพื้นที่อื่นๆที่อยู่นอกเขตประเทศไทย
วัตถุประสงค์สำคัญของเราเนี่ยคือเราต้องการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในกลุ่มชาติพันธุ์ในยุคสมัยใหม่ ซึ่งคำว่าโลกเสรีนิยมใหม่เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดความสัมพันธ์ทางสังคมเศรษฐกิจ วัฒนธรรม เป็นการปรับตัวภายใต้โครงสร้างระบบทุนนิยม ซึ่งมันเป็นวิวัฒนาการล่าสุดของระบบเงินตราซึ่งมันมีอำนาจมานานแล้ว แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยอำนาจเงินตราอำนาจทุนเนี่ยมันทำงานซับซ้อนซ่อนเงื่อน แล้วก็มีกลวิธีที่ อะไร อำพรางตัวเองเก่งมากขึ้นมันระบบเงินตราเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนชั้นล่างเลยคนท้องถิ่นและกลุ่มชาติพันธุ์เลยนะ เราเวทีวิชาการครั้งนี้ก็เลยต้องการจะนำกลุ่มคนชาติพันธุ์เหล่านี้มานำเสนอประสบการณ์ของเขาว่าไอ้สถานการณ์การปรับเปลี่ยนระบบทุนระบบเงินสมัยใหม่เนี่ย มันเข้าไปกระทบชีวิตกับเขายังไงบ้าง อย่างเช่นคนต่างรุ่นกันเนี่ยคิดเรื่องการสร้างสิทธิเสรีภาพเหมือนกันไหม คนรุ่นพ่อรุ่นแม่กับคนรุ่นสมัยใหม่เนี่ยมองเรื่อง การสร้างตัวตนสร้างอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมของตัวเองต่างไปจากเดิมไหม คนรุ่นใหม่ใช้สื่อใช้โซเชียลมีเดียใช้อยู่ในสังคมออนไลน์เนี่ยต้องการที่จะมีคุณค่าใหม่ยังไงบ้าง แล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่คิดว่าคุณค่าแบบใหม่เนี่ย มันจะเหมาะสมหรือว่าขัดแย้งกับความคิดเดิมๆยังไงบ้าง
นอกจากนี้ยังได้ทำความเข้าใจประสบการณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ในการใช้สื่อใหม่ในรูปแบบต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ Facebook โซเชียลมีเดีย สมาร์ทโฟน สังคมออนไลน์ ภาพยนตร์ สารคดี และการทำความเข้าใจในการปรับตัวของกลุ่มชาติพันธุ์ท่ามกลางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่จะได้รับผลกระทบหรือได้รับผลประโยชน์จากการท่องเที่ยว เช่น การสร้างโฮมสเตย์หรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในชุมชน และการสร้างภาพตัวแทน วาทกรรม สัญลักษณ์ การแสดงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ เช่น การสร้างศูนย์วัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์ แหล่งเรียนรู้ ภาพยนตร์ สารคดี หนังสือสื่อสิ่งพิมพ์เป็นต้น
กลุ่มคราวนี้แล้วก็แต่ละกลุ่มแล้วก็ทำงานขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ เรื่องการฟื้นฟูมรดกทางวัฒนธรรมการส่งทอดทางวัฒนธรรมจากคนรุ่นพ่อแม่ไปสู่คนรุ่นลูกการปรับตัวเข้ากับเงื่อนไขใหม่ๆเช่นการท่องเที่ยวการแสวงหา เข้าถึงสื่อสมัยใหม่เพื่อจะบอกว่าตัวเองเป็นใครอะไรเงี้ย การท่องเที่ยวเนี่ยในแง่บวกของมันก็คือมันเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยดึงเอาอัตลักษณ์ของตัวเองมานำเสนอ เขาอยากจะโชว์ให้นักท่องเที่ยวเห็นว่า วัฒนธรรมเขาสวยงามยังไงอัตลักษณ์ของเขามีคุณค่ายังไงเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไปก็จะถ่ายรูป นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ย ทุนที่มันเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย นักท่องเที่ยวที่ไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ย เงินมันไม่ได้ลงไปถึงคนเท่าเทียมกันไงครับ มันจะมีพวกนายทุน ที่รู้จักหรือว่าฉลาดที่จะปรับตัวเข้าสู่ระบบ การค้าแบบนี้ เพราะฉะนั้น การท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้สร้างความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจจริงๆมันก็จะทำให้เฉพาะคนเล็กๆเท่านั้นนะที่ได้ประโยชน์จาก เงินจากนักท่องเที่ยวครับ ถ้าในแง่ระดับรัฐเนี่ยอาเซียนขับเคลื่อนด้วยเขาเรียก มันมีสามเส้านะมีเส้าเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมนะ เส้าซึ่งมีอำนาจมากที่สุดคือเศรษฐกิจ แล้วก็เส้านี้มันชี้นำเส้าอื่นๆไปด้วย เส้าการเมืองเนี่ยก็ต้องดูเงื่อนไขว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจมันจะไปได้ยังไงการเมืองต้อง สนับสนุนให้เศรษฐกิจดำเนินไปได้เส้าวัฒนธรรมก็ต้องมองว่าวัฒนธรรมอะไรที่มัน สนับสนุนเศรษฐกิจให้เติบโต เพราะฉะนั้นสามเส้านี้จริงๆแล้วมันไม่มีความ balance กันแล้วเนี่ยวัฒนธรรมท้องถิ่นถ้าต้องเอาไปตอบสนองเส้าเศรษฐกิจเนี่ย บางทีคนท้องถิ่นปรับตัวไม่ทัน ก็จะเชื่อนายทุนว่าทำแบบนั้นแบบนี้สิแล้วจะได้เงินเข้าชุมชน คนชุมชนก็อาจจะคิดแต่ว่าได้เงินอย่างเดียว ลืมตั้งคำถามไปว่า เวลาที่เปิดอาเซียนแล้วเนี่ยพอคนเข้าไปในชุมชนจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์จะเป็นใครกันแน่ จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นคนในท้องถิ่น